คลิปนี้ครับมารีวิวพี่ Thor Marvel Legends กันนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกล่องเดียวกันกับ Destroyer นะครับมารีวิวกันนะไปดูกันที่ส่วนหัวกันก่อนนะครับ ในหัวเขาก็จะให้หน้ามาแบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนกันกับหัวนี้นะ หัวนี้จะใส่หมวกเหล็กมาแบบนี้ นี่ต่างกันที่หน้ากากเต็มหน้านะครับ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ส่วนของ นี่ตรงปีกของเขานี่นะก็จะมีความเงินเงินตรงนี้ ใส่เข้ามาด้วยนะครับ เหมือนปีกม้าเปกัสซัสเลยนะทุกคน <laughs> ส่วนของด้านหลังผมเขาก็จะยาวๆแบบนี้นะครับทุกคนสามารถที่จะบิด ได้นิดเดียวจริงๆครับ เพราะว่ามันจะติดตรงผมนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ไปดูส่วนของผ้าคลุมกันก่อนผ้าคลุมด้านหลังเนี่ยครับนี่อย่างนี้เลย เป็นชิ้นยางทั้งชิ้นนะครับ สีแดงๆสดๆแบบนี้เลย เนี่ยยางทั้งชิ้นเลยนะครับเขาจะเชื่อมอยู่กับบริเวณลำตัวนะครับ ตรงนี้ก็วันหนึ่งอาจจะขาดได้นะ ก็เล่นก็ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับ แต่ผ้าคลุมนี่ทำพลิ้วออกมาดีเหมือนกันนะทุกคนนี่ อย่ายืนกันแบบนี้นะเท่ๆไปเลยนะครับ